ข้อ 4 โจทย์บอกว่าถ้านำตุ้มเหล็กทรงกลมซึ่งมีรัศมี3เซนติเมตร5ลูกมาหลอมเป็นกลวยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานกลวยยาว6เซนติเมตรและสูง6เซนติเมตร รูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเอาตุ้มเหล็กทรงกลมตัน รัศมี3เซนติเมตร5ลูก มาหลอมเป็นกลวย ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6แปลว่ารัศมี ยาว3และสูง6เซนติเมตร จะได้กี่ลูกจะได้กลวยเหล็กกี่ลูกกี่ลูก เอา เดี๋ยวนะการเอาลูกเหล็กเนี่ย ลูกเหล็กทรงกลมมาหลอมเป็นกลวยเนี่ย อะไรที่ยังคงเท่าเดิม ปริมาตรรวมถูกไหม ปริมาตรรวมยังต้องเท่าเดิมปริมาตรรวม ต้องคงที่ ลูกเหล็ก5ลูก มีปริมาตรคือ5คูณกับ ปริมาตรของทรงกลมสูตรคือ4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3อันนี้คือปริมาตรของลูกเหล็กทรงกลม5ลูก ในขณะที่ปริมาตรของกลวย1อัน คือ1ส่วน3พาย r คือ3เนี่ยยกกำลัง2 h คือ6สมมุติว่ากรวยเนี้ยทำได้ทั้งหมด n ลูก คูณด้วย n คือปริมาตรทั้งหมดที่ทำออกมาได้2อันนี้จะต้องมีค่าเท่ากันถูกไหม เพราะมันคือเนื้อเหล็กเดียวกันจากอันนี้มาหลอมเป็นอันนี้ เราก็จะแก้สมการหาค่า n นะ ฝั่งนี้3ยกกำลัง2คือมี3 2ตัวคูณกันส่วนฝั่งนี้3ยกกำลัง3มี3 3ตัวคูณกันเอา3 2ตัวไปตัด3 2ตัวฝั่งนี้เหลือ3ตัวเดียว โอเคไหม และ3ตัวนี้หารด้วย3ตัดกันหายไปพายฝั่งซ้ายกับพายฝั่งขวาหารกันหายไป3หาร เอา3ไปหาร6เหลือ2และย้าย2มาหารฝั่งนี้2หาร4เหลือ2 2คูณกับ5ได้10เท่ากับ n เพราะฉะนั้นตอบว่าเราจะเอาทรงกลมลูกเหล็กเนี่ยทั้งหมด5ลูกมาหลอมเป็นกรวย ได้ทั้งหมด10อัน10ลูก โอเคนะ การหลอมอะไรก็ตามเป็นอีกอันนึงเนี่ยสิ่งที่เท่าเดิมก็คือปริมาตรเพราะงั้นเราจะเอาปริมาตรมันมาเทียบกันสิ่งที่เราไม่รู้เราก็กำหนดให้มันเป็น n ซะ เนี่ยสิ่งที่เราไม่รู้กำหนดให้เป็นตัวแปร อันนี้กำหนดให้จำนวนลูกเหล็กที่จะหลอมได้ จำนวนกรวยเหล็กที่หลอมได้เนี่ยเป็น n แล้วเราก็ค่อยแก้สมการหาค่า n ออกมาเท่ากับ10อัน โอเค